ค่ะ นี่นะคะ ปลาที่เราได้มาเราก็จะมากรีดหลังนะคะ แล้วก็จะแผ่เขาออกค่ะ ไม่ได้ทำนานมาก หัวเขาก็ไม่ค่อยแข็งมากนะคะ ก็ พอกรีดได้อยู่ค่ะ นี่นะคะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดพวกนี้ออกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราได้ปลาทะเลมานะคะ เขาเรียกซีบรีมค่ะ ว่าจะเอามาทำเป็นปลาตากแห้งนะคะ ถ้ามันได้แดดเดียวก็จะดีเนาะ แต่พอดีไม่แน่ว่าวันนี้แดดเราจะ นานแค่ไหนนะคะ ก็มาดูกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอไปทำความสะอาดปลาก่อนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ปลาที่เราได้มาเราก็จะมา กรีดหลังนะคะ แล้วก็จะแผ่เขาออกค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างอีกทีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนเดิมนี้นะคะ ไปจนหมดปลาค่ะ เดี๋ยวขอทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ปลาที่เรา แล่ออกแล้วนะคะ แผ่ออกเป็นสอง ด้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วเราก็ จะนำเขาไปหมักเครื่องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ปลาเรานะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราผึ่งเขาออกค่ะ นะคะ แผ่เขาออก ถ้าเขามีน้ำเราก็ค่อยๆไล่น้ำออกนะคะ นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ ปลาเราได้มาไม่ใช่ว่า ปลาแบบอย่างสดมากนะคะ ก็เลยว่าปลาไม่ค่อยสดเราก็เลยเอามาแปรรูปนะคะ วันนี้ ถ้าจะไปทำอย่างอื่นก็อาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่ ก็เลยว่าแปรรูปนี่แหละดีที่สุดนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ กระเทียมค่ะ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ ก็เม็ดผักชีค่ะ เม็ดผักชีบดนะคะ นี้เราใช้เป็นแบบสำเร็จค่ะ เป็นเขาบดมาแล้วอยู่นี่เขาจะมีนะคะ แล้วก็ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือนี้ก็ตามชอบค่ะ กะเอานะคะ ค่ะ จะเค็มมากเค็มน้อย ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดหน่อยค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ พอให้เขา ตัดรส เพราะถ้าใส่เกลือเยอะก็ระวังน้ำปลานะคะ อันนี้ก็น้ำมันหอยค่ะ ก็น้ำตาลนะคะ บางคนเขาจะไม่ใส่ค่ะ นี่ก็เราใส่ประมาณ2ช้อนชา ก็รสดีค่ะ รสดีจะเป็นหมูหรือไก่ก็ได้นะคะ ในส่วนตัวใช้หมูค่ะ จากนั้นก็คลุกกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอคลุกให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีนึงค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สัก 30 นาทีนะคะ ปลาที่เราได้ก็ค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ ตัวละ2ขีดครึ่งเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากนะคะ นี่นะคะทุกคน เป็น ตัวมุ้งสำหรับตากเรานะคะ วันนี้ฉลองมุ้งใหม่เลยค่ะ เราก็ นำปลาที่เราได้นี้นะคะ ใส่เข้าไปใน ที่ตากของเราเลยค่ะ จะ ชั้นละกี่ตัวก็ว่าไปค่ะ 2ตัวก็ได้ จากนั้นเราก็ปิด มุ้ง คอนโดเรานะคะ ก็จะนำไปตากแดดค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาเขามาตากไว้นอกบ้านนะคะ วันนี้ก็มีแดดพอสมควรค่ะ ตากพอเขาแห้งด้านหนึ่งแล้วเราก็ค่อยกลับด้านนะคะ ด้านบนแห้งแล้วก็กลับด้าน นี่นะคะ ปลาของเรา ตากไปสักพักหนึ่งเรามาดูกันนะคะ หมาดสักหน่อยเดี๋ยวเราก็จะตากต่อนะคะ ให้เขาแห้ง เสร็จแล้วเราถึงจะกลับด้านแล้วก็พอเขาแห้งดีเราก็จะเก็บนะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆ ปลาตากแห้งของเรานะคะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมแพ็คใส่ห่อไว้นะคะ เพื่อเก็บไว้ทานวันต่อไปนะคะ นี่นะคะ แห้งกำลังได้ที่พอดีเลยนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ